สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับเรามาดูความสามารถใหม่นะครับคลาสชูล่ากลุ่มหมวกฟางทั้ง 9 ตัวของเกม POP กันนะครับเริ่มด้วย ชอปเปอร์นะครับชอปเปอร์มี skill passive นะครับ P Defense HP นะครับแล้วก็ ถ้าเขาโดน โจมตีด้วยโทสะนะครับจะทำให้ Max HP เพิ่มขึ้น 10% นะครับ สะสมได้สูงสุด 5 ครั้งด้วยกันนะครับผม ส่วนผมวิสาเมื่อสักครู่นะครับเป็น 7 ดาวแล้วนะครับไอพอเลี้ยงได้นะครับแต่ว่าความสามารถไม่เปลี่ยนนะครับก็โจมตีทั่วไปนะครับก็ยังเพิ่มโทสะให้ทีม 25 แต้มเหมือนเดิมนะครับส่วนไม้ตายก็ฟื้นฟู HP ให้ทีมนะครับทั้งหมดนะครับแล้วก็ มีการแจก buff ป้องกันด้วยนะครับ2 turn นะครับซึ่งถ้าชอปเปอร์ใช้ skill ในจังหวะที่มีเพื่อนร่วมทีมตายนะครับผลการคุ้มครองเนี่ยจะเพิ่มขึ้นสูงขึ้นนะครับ 100% เลยนะครับ ของ buff คุ้มครองนี้นะครับ ที่เด่นของชอปเปอร์นะครับมีอย่างหนึ่งครับก็คือเมื่อโดนโจมตีโทสะนะครับจะมีค่า max HP นะครับเพิ่มขึ้นนะครับรวมถึง HP ปกติในขณะนั้นด้วยนะครับผมซึ่งทับซ้อนกันได้สูงสุด 5 ครั้งด้วยกันนะครับสังเกตที่ HP ของชอปเปอร์นะครับจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับผม สะสมได้ 5 ครั้งนะครับนี่นะครับเป็น 117 แล้วนะครับโอ้โห ยังไงก็ต้องใช้ครับตัวนี้ถือว่าเยี่ยมขึ้นเยอะครับ อุซบนะครับตัวถัดไปครับผมมีการเพิ่ม P Attack นะครับ HP แล้วก็ P Attack แบบเป็นเปอร์เซ็นต์อีก 20% นะครับ ถือว่าเยอะมากนะครับตอนนี้อุซบเนี่ยยิงแรงสุดๆไปเลยนะครับผม โจมตีปกตินะครับก็ ยิงตัวหลังสุดเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเป็นแนวขวานะครับมีโอกาสลดโทสะเป้าหมาย 25 แต้มด้วยนะครับส่วน skill เนี่ยทำ damage กับ 1 คนแถวหลังสุดแนวเดียวกันนะครับจากนั้นกระจายไป 4 ทิศรอบตัวนะครับฟื้นโทสะให้ตัวเอง 75 แต้มนะครับซึ่งไม้ตายของอุซบนะครับยิ่งเป้าหมายเหลือน้อยยิ่งแรงนะครับ คล้ายๆโซโลเลยนะครับผม นามินะครับมี skill ติดตัวนะครับเพิ่ม M Attack มีเพิ่ม HP นะครับแล้วก็ไม่ว่าใครก็ตามที่มาโจมตีปกติกับนามินะครับจะ โดนลดโทสะ10 แต้มนะครับ โจมตีปกตินามินะครับเป็นแนวลึกแล้วนะครับก็ลดโทสะ เป้าหลักนะครับ50 แต้มแล้วก็สุ่มลดอีก2ตัวอีก25 แต้มนะครับไม้ตายนะครับจะโจมตีเป้าเดี่ยวใส่ ศัตรูที่มีโทสะมากที่สุดในทีมนะครับแล้วก็ลดโทสะ50 แต้มติด debuff เยียวยาไม่ได้2 turn นะครับ2 turn นะครับแล้วก็ยังฟื้นโทสะให้ทีมนะครับ35 แต้มด้วยครับผม นี่นะครับโอ้โหตัวนี้นี่ เยี่ยมเลยครับผมนามิครับ ซันจินะครับมี skill ติดตัวนะครับเพิ่ม C Defense เพิ่ม HP นะครับแล้วก็ทุกครั้งที่เคลื่อนไหวจะฟื้นโทสะให้ตัวเองต่างหาก15 แต้มนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นโจมตีปกติหรือไม้ตายอย่างนี้ครับแล้วก็ ถ้าซันจิติดบล็อกเนี่ยก็ฟื้นโทสะให้ตัวเองเช่นเดียวกันนะครับผม พูดง่ายๆคือขยับเมื่อไหร่อ่ะ ฟื้นโทสะต่างหาก15 แต้มครับผม การโจมตีปกติครับตีเป้าเดี่ยวนะครับเพิ่ม buff เพิ่ม buff เพิ่มต้านทานให้ตัวเองครับผม แล้วก็ไม้ตายครับเตะแนวตรงนะครับลดโทสะ50นะครับติด debuff สะสมไม่ได้2 turn นะครับผม สะสมโทสะไม่ได้2 turn นะครับแล้วก็ฟื้นโทสะตัวเอง25แต้มนะครับนอกจากนี้เนี่ยยังเพิ่มต้านทานให้ตัวเอง แล้วก็ลูกเรือ1คนแบบสุ่มนะครับ2 turn ด้วยทุกครั้งที่ซันจิ เคาน์เตอร์ได้นะครับก็จะ แจก debuff ลดความแรง skill 40% 2 turn ด้วยนะครับโอ้โห เป็นตัวต้านทานที่โหดมากนะครับบลูคนะครับบลูคเนี่ยมี P Defense มี HP แล้วก็เมื่อถูกโจมตีทุกชนิดนะครับจะฟื้น HP 2% ของ Max HP ของตัวเองนะครับผม ก็เถิดทำเรือเยอะๆนี่ ถือว่าโหดอยู่นะครับบลูคนะครับ ผลปีศาจของบลูคนะครับก็เป็น7ดาวแล้วเช่นเดียวกันนะครับจะเพิ่ม Max HP ให้ตัวเอง 5% ครับผม นี่นะครับ การโจมตีปกติของบลูคนะครับตีเป้าเดี่ยวนะครับลดโทสะ35แต้มฟื้นโทสะให้ลูกเรือที่มีโทสะต่ำสุดนะครับ25แต้มด้วยกัน นะครับส่วนไม้ตายนะครับจะทำ damage เป้าเดี่ยวนะครับติด debuff โดน damage แรงขึ้น2 turn แล้วก็ฟื้นโทสะให้ฝ่ายตัวเองทุกคน25แต้มด้วยนะครับ สังเกตนะครับไม่ว่าใครตีบลูคจะ เพิ่มเลือดให้ตัวเองทุกครั้งนะครับ นี่นะฮะ ส่วน debuff หดหู่ก็คือการลดโทสะทุก turn นั่นเองนะครับ แฟรงกี้ครับผมแฟรงกี้เนี่ยมี P Defense เพิ่มขึ้นมี HP นะครับแล้วก็ ความเสียหายทางกายภาพที่ได้รับเนี่ยลดลงอีก 20% ด้วยนะครับก็ถึกขึ้นเยอะครับแฟรงกี้ตัวนี้ครับผม นะครับการโจมตีครับเป็นเครื่องหมายบวกนะครับสุดแนวนะครับ ติดแผดเผานะครับ 100% นะครับ2 turn ส่วน skill เนี่ยก็จะแปลงร่างเข้าไปโจมตีศัตรูทุกตัวนะครับลดโทสะตัวที่ถูกเผาไหม้นะครับ15แต้มแล้วก็ฟื้นโทสะตัวเอง50แต้มด้วยครับ นี่คือแฟรงกี้นะครับ โอ้โหอลังการมากครับผม นี่นะครับ ถัดมาครับนิโคโรบินนะครับเพิ่ม M Attack เพิ่ม HP นะครับแล้วก็ถ้าโจมตีปกติใส่ตัวที่มี M Defense ต่ำกว่า 75% ของ M Attack ของเรานะครับจะติดวิงเวียนแน่นอนนะครับผม นี่นะครับ เป็น passive ของโรบินนะครับ ผลปีศาจโรบินนะครับก็ เป็น7ดาวแล้วนะครับโจมตีทั่วไปมีโอกาสติดวิงเวียนนะครับผม ถ้าโจมตีปกติของโรบินนะครับก็จะมี damage เวทนะครับซ้อนขึ้นมาอีก2ครั้งนะครับผม ส่วนไม้ตายครับจะโจมตีศัตรูทุกตัวลดโทสะ25แต้มและมีโอกาสติดวิงเวียนด้วยนะครับ1 turn ฟื้นโทสะลูกเรือคนหนึ่ง25แต้มฟื้นโทสะให้ตัวเองอีก50แต้มด้วยกันครับผมโอ้โห นี่นะครับ ติดวิงเวียนด้วยนะครับมีโอกาสติดวิงเวียน นิโคโรบินนะครับ โซโลครับผมเพิ่ม C Attack เพิ่ม HP ถ้าเป้าหมาย HP ต่ำกว่า 75% นะครับความเสียหายเนี่ยจะเพิ่มขึ้น 25% นะครับอันนี้ไม่ใช่เล่นๆนะครับพี่น้องครับโซโลนะครับ โซโลยังมีความสามารถตายแล้วเกิดใหม่เหมือนเดิมนะครับลืมบอก โจมตีปกตินะครับเป้าเดี่ยวเหมือนเดิมโซโลได้ buff เพิ่มอัตราคีนะครับส่วนศัตรูติด buff debuff ลดการป้องกันทั้งหมดนะครับ นี่นะครับ2 turn นะครับ skill ของโซโลก็โจมตีแนวตรงนะครับเพิ่มอัตรา critical กับ damage ทั้งหมดนะครับจำนวนเป้าหมายยิ่งน้อยยิ่งแรงนะครับนอกจากนี้ ยังโจมตีโทสะเสริมความเสียหาย1ครั้งด้วย นะครับผมแล้วก็ทำ damage ต่อเป้าหมาย 15% ของปริมาณเลือดในขณะนั้นนะครับโซโลฟื้นโทสะตัวเอง50แต้มนะครับโอ้โหยาวเหยียดจริงๆครับ สุดท้ายครับผมลูฟี่นะครับเพิ่ม C Attack เพิ่ม HP แล้วก็การป้องกันทั้ง3แบบเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ลูฟี่นะครับ นี่ C Attack เป็น 3.1 แล้วนะครับพื้นฐานนะครับ ผลปีศาจนะครับเป็น7ดาวแล้วก็โจมตีปกติเนี่ยมีโอกาสฟื้นโทสะด้วยนะครับแล้วก็ทุกครั้งโจมตีนะครับจะได้ buff นะครับเพิ่มความเสียหายโทสะ 10% นะครับซึ่งสะสมได้ทั้งหมด5ครั้งด้วยกันนะครับนี่นะฮะโจมตีปกติเนี่ยเป็นแนวลึกเหมือนเดิมนะครับแจก debuff ลดการโจมตีทั้งหมดด้วย ส่วนตัวเองเนี่ยเพิ่มเสียหายโทสะนะครับนี่อย่างที่เห็นนะครับ ไม้ตายครับก็ชกเป้าเดี่ยวเหมือนเดิมนะครับผม นะครับแล้วก็ฟื้นโทสะ100แต้ม นี่ครับ โอ้โหมันโหดเหี้ยมตรง buff ของลูฟี่เนี่ยแหละครับที่จะทำให้ความเสียหายของ skill เนี่ยแรงขึ้นทุกครั้งเลยนะครับ สะสมได้5ครั้งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ความสามารถใหม่คลาสชูล่าของกลุ่มหมวกฟางทั้ง9ตัวนะครับก็ไปลองตัดสินใจกันดูครับว่าอยากจะเล่นตัวไหนอะไรยังไงนะครับ patch ใหม่อัปเดต18สิงหาคมนี้นะครับก็ ประมาณนี้นะครับไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าครับผมสวัสดีครับ